ครับตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเทพรัตน์ ที่ออกเกาะพระทองนะ เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งตอนก่อนก่อน โควิดจะเข้านะครับ แต่นี้เข้ามาดูเข้ามา คืออยากจะเห็น รู้สึกว่านานจังแล้ว ต้องขออนุญาตเจ้าของเรือเจ้าของสถานที่ด้วย ที่มาถ่ายวิดีโอครับผม อยู่ในเขตของ แม่นางขาวตำบลแม่นางขาว ออกไปยัง เกาะพระทองครับผม เป็นท่าเรือชาวบ้านนะ โอเคครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผม